พิธีที่เคารพ คณะอาจารย์กับผมนายโสพลสุพรรณกูลในนามของฝ่ายจัดโครงการสัมมนา ตลอดผู้ร่วมเข้างานประชุมสัมมนาทุกท่าน ขอขอบคุณคุณไฝ่ศักดิ์สุวรรณพรเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสัมมนาในโครงการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัสคณะวิทยาการการจัดการสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องไวรัสคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นพื้นฐานของการใช้คอมพิวเตอร์ ในการนี้ได้จัดให้มีการสัมมนาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจำนวน 48 คน เข้ารับการอบรมในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2555 รวม 1 วัน ในการสัมมนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิคุณอุทัยทิพย์พรพงษ์และคุณเกียรตินิพนธ์ชมเชยวงศ์ เป็นวิทยากรพิเศษซึ่งในนามของฝ่ายจัดงานสัมมนา ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายในโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ
ต่อไปขอเชิญประธานในพิธีคุณไฟศักดิ์สุวรรณพรขึ้นกล่าวอวยพรเปิดงานสัมมนาเชิญครับ
เรียนท่านอาจารย์สรศิลป์ สายสินสอน และประธานโครงการสัมมนาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้กล่าวเปิดการสัมมนาเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไร ให้ปลอดภัยจากไวรัส ไวรัสเป็นชื่อเรียกสำหรับโปรแกรมประเภทหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกับไวรัส ซึ่งเป็นเชื้อโรคที่สามารถแพร่กระจายได้ และมักทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ที่มันอาศัยอยู่ แต่ต่างกันตรงที่ไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นแค่เพียงโปรแกรมเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งไวรัสคอมพิวเตอร์ที่บุกรุกเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากผู้ใช้ มักมีวัตถุประสงค์ร้าย และสร้างความเสียหายให้กับระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆ กระผม ขอแสดงความรู้สึกชื่นชมยินดีที่นิสิตตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริม ความเข้าใจถึงสาเหตุ ผลกระทบ และแนวทางแก้ไขเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัส ความรู้ความเข้าใจและแนวคิดทางคอมพิวเตอร์ต่ออาจารย์ นิสิต และบุคลากรทางการศึกษา และขอขอบคุณวิทยากรจากหลายหน่วยงานที่ได้สละเวลาในการบรรยาย และให้ความรู้ในการสัมมนาครั้งนี้ รวมทั้งขอบคุณคณะทำงานและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านที่เล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญ และอวยพรให้การสัมมนาการประชุมนี้ สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขณะนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมสัมมนาเรื่องใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัส ณ บัดนี้
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขอเชิญวิทยากร คุณอุทัยทิพย์พลพงศ์และคุณเกียรติพลชมชัยวงศ์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ สวัสดีครับอาจารย์ แล้วเพื่อนๆทุกคนที่มาฟังการบรรยายในวันนี้นะครับ การใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัส ไวรัสคืออะไรครับ เพื่อนๆทุกคนทราบไหมครับ อย่าตอบนะครับว่าไวรัสก็คือไวรัส เพราะมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว ไวรัสคือโปรแกรมชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถในการสำเนาตัวเองเข้าไป เช่นเรามีไฟล์ Word อยู่หนึ่งไฟล์ แต่วันหนึ่งมันเกิดแตกไฟล์ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เซฟเพิ่ม นั่นคือการทำสำเนานะครับ และถ้ามีโอกาสก็จะสามารถแทรกเข้าไประบาดในระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆ เช่น เวลาเราแลนกัน เครื่องนี้ติด ส่งข้อมูลจากเครื่องนี้ไปสู่เครื่องนู้น เครื่องนู้นก็ติดครับ ถ้าไฟล์ตัวนั้นติดไวรัสมา ต่อไปนะครับ ประเภทของไวรัส Boot Sector ไวรัส เป็นไวรัสที่เราไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะครับ คือไวรัสตัวนี้มันจะอยู่ในแต่ละ sector ของไดซีนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมาก แต่ตัวถัดมาสิครับ ม้าโทรจัน ผมทราบว่าเพื่อนๆทุกคนอาจจะเคยเจอมาหมดแล้ว ม้าโทรจันเป็นเหมือนแฮกเกอร์ประเภทหนึ่งครับ เมื่อ ม้าโทรจันเนี่ยได้ส่งลิงก์อะไรมาสักอย่างเนี่ยแหละ เรากดเข้าไปปุ๊บ อ้าว เด้งมาอะไรก็ไม่รู้ ภาษายึกยือ อาจจะมีนะครับ เยอะแยะ ม้าโทรจันนี่สามารถทำให้เครื่องเกิดอาการ error ไปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแก้ก็มีเยอะแยะครับ อย่างเช่นโทรจันรีมูเวอร์ผมก็ใช้อยู่นะครับ ตัวต่อมาครับ Polymorphic ไวรัส เป็นไวรัสที่สามารถแปลเปลี่ยนตัวเองได้เมื่อมีการสร้างสำเนาเกิดขึ้น อ๋อ เป็นตัวที่ผมบอกไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ <laughs> สามารถทำสำเนาได้เองโดยไม่มีใครไปทำอะไรมันนะครับ Stealth ไวรัส เพื่อนๆเคยเจอครับ แฮกเกอร์เหมือนกัน มันขโมยข้อมูลเราไปตอนไหนไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อย่าไปเผลอกดอะไรที่ผิดแปลกไปจากเดิมที่เราเคยมี หรือว่า เพื่อนส่งมา แต่เพื่อนบอกว่าไม่ได้ส่ง อันนี้ต้องถามเพื่อนก่อนนะครับ ผมเคยเจอ Hotmail เพื่อนส่งเมลมา ผมก็ถามเพื่อนก่อนว่าส่งอะไรมาให้ผมหรือเปล่า เขาบอกเปล่านี่ นั่นแหละครับ steal ไวรัสมันส่งมาเอง เพราะคือเครื่องของเพื่อนผมมันติดไปแล้ว แล้วมันส่งมาเองโดยที่เพื่อนผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นอย่าเปิดนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการบรรยายของวิทยากร โอเคครับ
ขณะนี้ทุกท่านอาจจะอ่อนเพลียไปกับวิทยากรของเรา ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่านประธานอาจารย์และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน เนื้อหาเราอาจจะเยอะนิดนึงแล้วเราก็ขอมีเวลาจำกัด ผมขออนุญาตแจกน้ำให้ทุกคนแทนแล้วกัน ใช่ครับ พึ่งพี่หน่อย ได้น้ำกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญวิทยากร คุณอุทัยทิพย์พูดต่อเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดไปถึง ประเภทของไวรัสไปแล้วนะคะ เรามาต่ออาการของเครื่องที่ติดไวรัสนะคะหนึ่งก็คือใช้เวลานานผิดปกติ เวลาเรียกโปรแกรมขึ้นมา อย่างเราเข้า Facebook นะคะ อาจจะใช้กว่าจะรอเพื่อเข้าล็อกอิน กว่าจะเข้าได้ก็ต้องรอนานเหมือนกันนะคะกว่าปกติ ข้อที่ 2 ก็คือวันเวลาของขนาดของโปรแกรม ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือสมมุติว่าเป็น Microsoft Word ละกัน อาจจะมีความจุ 2 กิก อาจจะเพิ่มขึ้นไป 5 6 ถึง 10 ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับไวรัสที่โดนเข้าไปนะคะ ข้อที่ 3 วันเวลาของโปรแกรมเปลี่ยนไป เนื่องจาก ไวรัสเข้ามาเปลี่ยนแปลงการทำงานของโปรแกรมไวรัสอาจจะทำงานไม่ได้ หรือว่าโปรแกรมบางอย่างนะคะ ที่อาจจะหมดอายุการใช้งาน เนื่องจากรันเวลาผิดไปนะคะ 4 เกิดอักษรหรือข้อความประหลาดขึ้นบนหน้าจอ เราอาจจะไม่ได้เซตไว้ อาจจะมีรูปอะไรแปลกๆ หรือว่าข้อความแปลกๆขึ้นมานะคะ 5 เครื่องส่งเสียงออกทางลำโพง โดยไม่ได้เกิดจากการเปิดโปรแกรมอยู่ อาจจะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งหรือเสียงหมาหอนขึ้นมานะคะ อันนี้ อาจจะมีได้เหมือนกันนะคะ 6 แป้นพิมพ์ทำงานผิดปกติหรือทำงานไม่ได้เลย สมมุติว่าเราพิมพ์กอไก่ อาจจะเป็นคอควาย หรือว่าพิมพ์แล้วไม่ขึ้นตัวไหนเลยก็ได้ นะคะ 7 ไฟล์ข้อมูลหรือโปรแกรมที่เคยใช้อยู่อาจจะหายไป เราเซฟงานเอาไว้เมื่อต้องการใช้งานแล้วจะใช้พบว่าโปรแกรมของเราไม่มีแล้วนะคะ หาไม่เจอ 8 เครื่องทำช้าลง เครื่องทำงานช้าลงนะคะ อาจจะโหลดอะไรอย่างนี้ทีกว่าจะได้ หลับไปตื่นหนึ่งแล้วตื่นมาก็ ยังไม่ได้เสร็จนะคะ 9 เครื่องบูตตัวเองโดยที่ไม่ได้สั่ง เมื่อสักครู่มีหมาหอนใช่ไหมคะ อยู่ดีๆเครื่องบูตขึ้นมาเริ่มตกใจกันแล้วค่ะ 10 ระบบหยุดทำงานโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เมื่อสักครู่เครื่องดับ เมื่อสักครู่เครื่องติดทำงานเอง ตอนนี้เครื่องดับ ทุกท่านตกใจไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อาจจะเป็นไวรัสที่กินเครื่องของคุณนะคะ
ไม่ต้องตกใจ
การตรวจหาไวรัสนะคะ สแกนโปรแกรมหาไวรัสที่ มีวิธีการ scanning หรือเรียกว่าสแกนเนอร์นะคะ เช่นพวก NOD 32 แอนตี้ไวรัส หรือพวกเอเวราหรือว่าเป็นพวกร่มสีแดงๆที่เราเคยทราบกันนะคะ การป้องกันไวรัส สามารถเข้าได้หลายทางค่ะ อย่างทางอินเทอร์เน็ต อาจจะมีกระพริบกระพริบที่ดูแบบถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ ให้เราสนใจเข้าไปคลิกดู พอเราคลิกเข้าไปอาจจะเจอเป็นพวกไวรัสเข้ามาติดเครื่องคุณนะคะ หรือทางพอร์ต USB จากการนำข้อมูลเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจากการนำข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่ USB เพื่อเก็บข้อมูล อันนี้ก็สามารถติดได้นะคะแผ่นทางแผ่น floppy disk ส่วนมาก floppy disk ตอนนี้เราไม่ใช้กันแล้วเนาะ ซึ่งนานแล้ว CD DVD โดยตรงของโปรแกรมพวกแผ่น CD DVD เนี่ยอาจจะไม่ติด แต่ว่าอาจจะเป็นพวกไฟล์ที่มันแฝงมากับพวกแผ่นนะคะ อาจจะทำให้ติดได้ การกำจัดไวรัส การกำจัด format hard disk นะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะนึกถึงเลย เพราะว่า หมายถึงการ format ก็คือการล้างข้อมูลนะคะ การใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสอันนี้สำคัญมากที่เราต้องใช้กันนะคะ อาจจะมีทั้งแบบต้องเสียตังค์เพื่อให้มันแกะแอนตี้ไวรัสเอง หรือว่าเราจะทำเอง อันนี้เราขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ก็จบของวิทยากรนะคะ ไม่ทราบท่านไหนมีข้อสงสัยอยากจะซักถาม มีไหมคะ ซักถามได้เลยนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ ไม่ใช่ไมค์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าในเมื่อเราใช้ตัวแอนตี้ไวรัสแล้วอะทำไมถึงไวรัสถึงสามารถเข้าไปในเครื่องไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้อีกอะ
อันนี้เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเราเป็นคนตอบ
บางทีนะครับ แอนตี้ไวรัสไม่จำเป็นต้องต้านไวรัสได้ทุกตัว ครับผม เพราะว่าอย่างโน้ต32 บางที .exe บางตัวมันเป็น crack แต่มันไม่ได้เป็นไวรัส มันก็ลบครับ ซึ่งเราต้องดูด้วยว่าตัวไหนใช้กับตัวไหน เหมือนเราเป็นโรคอะครับ เราไม่สบายกินพารา เราเป็นน้ำมูกกินน้ำมูก ต้องหาตัวที่ ตรวจจับไวรัสตัวนี้
กินยาน้ำมูก
กินยาน้ำมูกครับโทษ
วิทยากรเราเหนื่อยค่ะเมื่อคืนเพิ่งอธิบายมา
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับ หรือไม่บางที การติด แอนตี้ไวรัสแล้ว มันหมดอายุและเราไม่ได้ต่ออายุการใช้งานของมัน แล้วเราโดนไวรัสหลังจากนั้นก็มีสิทธิ์ติดได้เหมือนกันครับ โอเคครับ มีใครถามอะไรอีกไหมครับ
ยกมือได้เลยค่ะ อะไรเป็นแครก อะไรแครกค่ะอันนี้ต้องขอบคุณกับคำถามนะคะ
Crack คือเหมือน โปรแกรมตัวเนี้ย ตอนสร้างมาครั้งแรก มันทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ของคนสร้าง เขาเลยสร้าง crack ขึ้นมาเพื่อให้งานตัวนี้สมบูรณ์ขึ้นครับ โอเคครับ มีใครถามอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มีงั้นจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธานจัดงานคุณโสพลสุวรรณกูล ขึ้นมามอบของขวัญ แก่วิทยากรและกล่าวสรุปงานสัมมนาเชิญครับ
ซองเดียวไหม
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับตัวคอมพิวเตอร์ไวรัสนะครับ ปัจจุบันพบว่ามีการแพร่ระบาดของไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก เพราะการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย จำเป็นเป็นจำนวนมาก และมีความรุนแรงในการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้น โดยการแพร่ระบาดนั้นมีหลายหลากรูปแบบ มากยิ่งขึ้น การใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายของผู้ใช้งาน ทั้งไปอาจ เกิดจากประเด็นดังนี้ 1. ความประมาทของผู้ใช้ เช่น การเปิดเมลหรือโปรแกรมที่มีสแปมไฟล์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ 2. อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับ 3. ความผิดพลาดทางฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ 4. ใช้คอมพิวเตอร์ในทางที่ผิดนะครับ ดังนั้นการใช้คอมพิวเตอร์ให้ปลอดภัยต้องมีการเรียนรู้ วิธีป้องกันไวรัสและวิธีอาชญากรรม การบุกรุกหรือการขโมยข้อมูล เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
โอกาสต่อไปเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นกล่าวปิดงานสัมมนากราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานโครงการ คณาจารย์ วิทยากร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าการประชุมปฏิบัติการใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัส โดยใช้เวลาในการประชุม 1 วัน คือวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2555 กระผมขอขอบคุณทุกท่าน ท่านประธานและผู้รับผิดชอบโครงการ คณาจารย์ ตลอดจนคณะทำงานทุกท่าน ขอขอบคุณท่านอธิการบดีและบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการประชุมสัมมนา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สนับสนุนด้านเงินงบประมาณทำให้การจัดงานประชุมสัมมนาปฏิบัติการในครั้งนี้สำเร็จลุล่วง วัตถุประสงค์ด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอปิดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การใช้คอมพิวเตอร์อย่างไรให้ปลอดภัยจากไวรัส ณ บัดนี้ และขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำงานพร้อมทั้งเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ